การเดินทางเยือนสาธารณรัฐอิตาลีของนายกรัฐมนตรี ได้มีการพบหารือกับนายเอนริโก เลตตา ณ ทำเนียบรัฐบาล โดยรัฐบาลทั้งสองประเทศ ต่างยินดีกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ที่ดำเนินไปอย่างราบรื่น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยอิตาลี จึงได้มีการจัดทำโรดแมป เพื่อการกำหนดแนวทางการพัฒนาความสัมพันธ์ และร่วมมือระหว่างกัน โดยได้มอบหมายให้คณะกรรมาธิการร่วมไทยอิตาลี เป็นกลไกหลักในการผลักดันด้านกิจกรรมต่างๆ ทั้งนี้ นายกรัฐมนตรีอิตาลีเห็นว่า เก้า ปีที่ห่างหายจากการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างผู้นำ ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์และความร่วมมือ ซึ่งจากนี้ไปจะเร่งฟื้นฟูตามโรดแมปที่กำหนดไว้ ขณะเดียวกัน นายกรัฐมนตรียังได้ย้ำถึงสถานการณ์ทางการเมืองของไทยที่มีเสถียรภาพ รัฐบาลกำลังดำเนินนโยบายเพื่อเตรียมความพร้อมต่อการปฏิรูปเศรษฐกิจและการเมือง พร้อมเร่งสร้างบรรยากาศของความปรองดอง และการส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องให้อิตาลีและไทยต่างเป็นประตูสู่ภูมิภาคระหว่างกัน โดยจะเน้นการขับเคลื่อนความร่วมมือในสาขาอาหาร การออกแบบ และ เอส เอ็ม อี ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีอิตาลีได้กล่าวชื่นชมการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไทย พร้อมเชิญชวนนักลงทุนไทยเข้าไปลงทุนในอิตาลีเพิ่มขึ้น ทั้งไทยและอิตาลีต่างหวังว่าการเจรจา เอฟตา ไทย อี ยู ซึ่งตั้งเป้าให้แล้วเสร็จภายใน สอง ปี และบันทึกความเข้าใจด้วยความร่วมมือด้านการลงทุนระหว่าง บี โอ ไอ และสถาบันเพื่อการค้าต่างประเทศของอิตาลี ซึ่งจะลงนามในวันนี้ จะมีส่วนสำคัญในการขยายปริมาณด้านการค้าและการลงทุนให้เพิ่มขึ้น นายกรัฐมนตรีชื่นชมความเข้มแข็งของ เอส เอ็ม อี อิตาลี ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจอิตาลี และทั้งสองมั่นใจว่าการลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้าน เอส เอ็ม อี จะช่วยส่งเสริมความร่วมมือไทยอิตาลีในการพัฒนา เอส เอ็ม อี ได้ ส่วนเรื่องการออกแบบและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นั้น ทั้งสองเห็นว่ารสนิยมของชาวเอเชียและยุโรปที่แตกต่างกัน จะทำให้ไทยและอิตาลีร่วมกันสร้างสรรค์ ออกแบบ และผลิตสินค้าที่มีความหลากหลาย การที่ไทยมีวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเอกลักษณ์อย่างผ้าไหมไทย ซึ่งสามารถนำไปใช้สำหรับการออกแบบของอิตาลี จะทำให้ทั้งไทยและอิตาลีจะได้รับประโยชน์ร่วมกัน และยังช่วยเพิ่มโอกาสของสินค้าอิตาลีในเอเชียอีกด้วย นายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีที่อิตาลีเข้ารับหน้าที่ของประธาน อี ยู และพร้อมให้การสนับสนุนการเป็นเจ้าภาพการประชุมอาเซม ครั้งที่ สิบ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ กรุงมิลาน และไทยในฐานะสมาชิกร่วมก่อตั้ง ยินดีสนับสนุนบทบาทของอาเซม ในการส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การส่งเสริมความไว้เนื้อเชื่อใจ การเพิ่มปริมาณการค้าและการลงทุน และมุ่งกระชับความร่วมมือระหว่างกันในสาขาต่างๆ อาทิ การสร้างความเชื่อมโยง การเตรียมความพร้อม และการจัดการภัยพิบัติ และการต่อต้านการค้ามนุษย์ นอกจากนี้ ไทยยินดีที่อิตาลีได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพงาน World Expo ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และไทยพร้อมสนับสนุนในการมาเปิดศาลาไทยในงาน World Expo ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการนี้ นายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศ ได้ร่วมเป็นประธานในการลงนามความตกลง และบันทึกความเข้าใจ สาม ฉบับได้แก่ หนึ่ง บันทึกความเข้าใจฉบับใหม่ระหว่างไทยกับอิตาลีว่าด้วยความร่วมมือด้าน เอส เอ็ม อี สอง บันทึกความเข้าใจฉบับใหม่ว่าด้วยความร่วมมือระหว่างสำนักงาน คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน กับสถาบันเพื่อการค้าต่างประเทศของอิตาลี และ สาม ความตกลงว่าด้วยความร่วมมือด้านการทหาร